สดกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เราก็มาเว้าคุยกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอีกค่ะพี่น้อง ในการทำช่องยูทูบ เฮ็ดแบบใดเราสิมีคนติดตามหลายๆ เราก็มาเว้าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะพี่น้อง ก็สิมีคนเข้ามาอีกบ่มื้อนี้ มื้อวานมีคนเข้ามาแค่สองคน แรกๆ ไลฟ์สดก็มีคนเข้ามาหลายอยู่นะ เพราะว่าเปิดค่าการมองเห็นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ถูกปิดกั้นแล้วมั้ง บ่มีคนเข้ามาเลยค่ะพี่น้อง ก็ลองมาเว้าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในการทำช่องยูทูบ เฮ็ดแบบใดสิมีคนติดตามครบ 1,000 ซับสไครบ์ไวๆ พี่น้อง เราก็มาเว้าคุยกันแหน่จักหน่อย มื้อละ 20-30 นาที ก็มาไลฟ์สด เพิ่งจะเริ่มมาไลฟ์สดในช่วงนี้ หลังจากที่บ่ไลฟ์สดมาเป็นปีเลย ก็หันไปทำแบบอื่น ก็บ่ประสบผลสำเร็จ ก็เลยหันกลับมาทำยูทูบอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจที่เข้ามาทักทาย คอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ว่าเฮ็ดแบบใดเราสิมีคนติดตามเราให้ครบตามกำหนดกฎเกณฑ์ เราก็ตั้งเป้าของเราไว้ว่า เดือนนี้เราสิพยายามทำคลิปลงให้มีคนติดตาม เฮ็ดแบบใดคนติดตามจั่งสิเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แบบครบตามที่กำหนด ระบบกำหนดไว้ ก็คือกฎเกณฑ์แรกก็คือ 1,000 ซับสไครบ์ ถ้าอยากได้เคล็ดลับที่อยากได้คนติดตามเพิ่มขึ้นแบบรวดเร็ว ช่วงอาทิตย์ก่อนนี่ ช่องพี่ข้าวมีคนติดตามมื้อหนึ่ง 4,000 คนเลยพี่น้อง ผลพวงมาจากการลงคลิปช็อต ลงคลิปช็อตอย่างสม่ำเสมอ พี่ข้าวลงมื้อละ อย่างน้อยมื้อละสามคลิป แต่ว่าถ้าเต็มที่พี่ข้าวจะลงวันละห้าคลิป ตอนเช้าก็คลิปหนึ่ง แล้วตอนสายๆ อีกคลิปหนึ่ง แล้วก็ตอนเที่ยง แล้วช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงเย็น นอกนั้นเราก็สิแวะเวียนเข้าไปเบิ่งคลิปให้เพื่อนมั่ง ทักทายเพื่อนใหม่ๆ มั่งจั่งซั้น ที่สำคัญก็คือให้เราลง ในชุมชนบ้าง ลงภาพนิ่งเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นในการลงภาพนิ่ง อยู่ในชุมชนของเราก็สิลงภาพนิ่งได้ห้าภาพ ได้ห้าภาพค่ะทุกคนในการลงภาพนิ่ง เราก็ไปลงภาพเจ้าของมั่ง ภาพวิวทิวทัศน์ หรือว่าภาพใดที่มันแบบเป็นจุดสนใจเด่นๆ เราก็เอาไปลงในชุมชน ก็สิมีคนมาคอมเมนต์ทักทาย เราก็ไปตอบคอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆ ถ้าคอมเมนต์ใด คลิปใดคอมเมนต์หลาย เราก็กดหัวใจ กดถูกใจ กดไลก์ กดหัวใจให้เพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของเรา ก็สิเป็นการเปิดค่ามองเห็น เปิดตัวตนของเรากับระบบช่อง YouTube ค่ะ พี่เขาก็เฮ็ดแบบธรรมชาติ เพราะว่าเรามันคนชาวบ้าน ชาวบ้านเนาะ ก็อยู่แบบชาวบ้านแบบนี้ล่ะ เบิ่งหน้าตาเปียง ทาแต่แป้งฝุ่น เราก็บ่ได้แต่งหน้า เพราะว่าจักสิแต่งหน้าไปไสเนาะ สิแต่งหน้ามาไลฟ์สด โตก็ใช่ที่ มันก็เลยเอาแบบธรรมชาตินี่ล่ะ ดีที่สุด เป็นตัวตนของเรา สร้างตัวตนของเราออกมา บ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์มใดก็ต้องสร้างตัวตน บ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์มสีฟ้าหรือว่า ตต. ก็เฮ็ดแบบเดียวกันเบิด YouTube ก็เฮ็ดแบบเดียวกันเบิด ก็คือสร้างตัวตนของเราให้ชัดเจนในการทำคลิป แล้วก็ลงคลิปให้สม่ำเสมอ ที่สำคัญที่สุดก็คือการลงคลิปให้สม่ำเสมอ โดยที่เราไม่ผิดกฎชุมชน ไม่ละเมิดกฎชุมชน ช่องเราก็สิประสบผลสำเร็จอย่างไว บวกกับการทำคลิปอย่างมีคุณภาพ อย่าเฮ็ดยาวจนเกินไป แล้วก็อย่าเฮ็ดสั้นจนเกินไปในคลิปยาว คลิปยาวของเรานี่สิได้ชั่วโมงสะสม ถ้าช่องใดเพิ่งสร้างมาใหม่ อยากผ่านกฎเกณฑ์ไวๆ ก็มานั่งไลฟ์สดสะสมเวลา ก็สิเป็นทุกแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม ตต. ของเขาก็สิไลฟ์สด ถ้าคนครบ 1,000 สิไลฟ์สดขายของ หรือว่าสร้างตัวตนเป็นเอกลักษณ์เจ้าของ เขาก็สิได้ของขวัญรางวัล ก็สินำไปแลกเป็นเงินแบบนั้นพี่น้อง ซั้นก็รีวิวสินค้า ขายของอิหยังประมาณนี้ สำหรับแพลตฟอร์มสีฟ้าก็สิคือกันล่ะ ไลฟ์สดสะสมเวลา แต่ว่าก็สิยากไปอีกคนละแบบ แต่พี่เขา ส่วนตัวพี่เขาเนาะ แพลตฟอร์ม YouTube นี่คือง่ายที่สุด เฮ็ดง่ายแล้วก็สามารถรุ่งไปได้ตลอด กฎเกณฑ์ก็บ่เข้มงวดท่อแพลตฟอร์มสีฟ้านะ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของเนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความถนัดของไผของมันล่ะเนาะ ว่าสิเฮ็ดแบบใดให้สำเร็จ สามารถผ่านการสร้างรายได้ได้ บางคนก็ได้เป็นกอบเป็นกำก็มี ออกจากงานประจำมาเฮ็ด ถ้าแบบนั้นล่ะ เพิ่นสิมีทีมงาน สิมีทีมงานเฮ็ดถ่ายทำ เป็นพิธีกร เป็นคน เป็นโตนักแสดงมันเถาะ แล้วก็สิมีคนถ่ายให้ สิมีคนตัดต่อ เฮ็ดกราฟิก เฮ็ดอิหยังต่างๆ เพิ่นก็อย่างน้อยเพิ่นก็ต้องมีสามคนล่ะ ทีมงานเพิ่นน่ะ ข้อดีก็คือซ่อยกันเฮ็ดได้ ข้อเสียกับการที่มีทีมงานเฮ็ดช่องนำกันเด้อ ถ้ารายได้เข้ามาหลาย ถ้าแบบว่าบ่เรื่องมาก สามารถตกลงกันได้ในเรื่องรายได้ก็บ่มีปัญหา ถ้าสมมุติว่ารายได้เยอะเข้ามา ปัญหาก็ต้องตามมาแน่นอน นี่คือการแบ่งปันกันบ่ลงโต นี่คือปัญหาของการที่มีทีมงานเฮ็ดช่อง เพราะฉะนั้นเฮ็ดคนเดียวดีที่สุดค่ะพี่น้อง ได้เท่าใดก็บ่ต้องไปแบ่งไผ แล้วก็บ่ต้องมีปัญหาให้ปวดสมอง ยิ่งคนเยอะ ปัญหาก็ยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นทำช่องคนเดียวสบายที่สุด และการที่เราจะได้คนติดตามเยอะ เราก็ต้องลงคลิปให้สม่ำเสมออย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ส่วนยอดวิวนั้นก็ขึ้นอยู่กับระบบ AI จะดันคลิปของเราไปให้เพื่อนๆดูทั่วโลกหรือว่าจะยังไง ซึ่ง 2-3 วันที่ผ่านมานี่ช่องพี่ข้าวถูกปิดค่าการมองเห็น ยอดวิวก็น้อย ช่วงแรกๆ อาทิตย์ก่อนนี่ ลงคลิปแบบใดก็ปัง เพราะว่าระบบ AI เพิ่นเปิดค่าการมองเห็น ช่วงนี้บ่ว่าสิแพลตฟอร์มใด เพิ่นก็สิเอาแบบ AI มาเป็นคนกำหนด มื้อนี้ก็สิมาเว้าจากันเล็กๆน้อยๆ ก็มีคนมาเปิดเพลง จักว่าสิติดลิขสิทธิ์หรือบ่ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย ใช้ไมค์ดักเสียงก็สิอยู่บ่ แค่นั้นแหละ นี่ล่ะก็คือข้อปัญหาของการไลฟ์สดของพี่ข้าวล่ะ ก็คงสิได้ไลฟ์แค่ 10 นาทีแค่นั้นล่ะค่ะ ก็มาเว้าจากันมื้อละเล็กละน้อย ก็ยังดีกว่าบ่ไลฟ์เนาะค่ะพี่น้อง ฝากถึงน้องๆมือใหม่เด้อค่ะ ถ้าอยากได้คนติดตามไว บางคนก็เพิ่งจะสมัครก็บอก ได้คนติดตามแค่ 100 เดียวเอง ท้อแล้วล่ะ อย่าเพิ่งท้อ ให้ลงคลิปสั้นหรือว่าคลิปช็อตนั่นเยอะๆ คนติดตามสิเข้ามาในคลิปช็อตนั่นเองค่ะพี่น้อง พอได้คนติดตามแล้ว ทีนี้เราก็ ไปขยายลงคลิปยาว เพื่อสะสมเวลา แล้วก็นั่งไลฟ์สด จะได้สะสมเวลาเท่ากัน ก็คือ 4,000 ชั่วโมง กฎเกณฑ์เก่าเนาะ สำหรับกฎเกณฑ์ใหม่ เดี๋ยวพี่ข้าวไปศึกษารายละเอียดต่างๆ เฮาก็สิมานั่งเว้า นั่งคุย ให้เพื่อนๆ พี่น้องมือใหม่ชาวยูทูบได้ฟังว่า กฎเกณฑ์ใหม่แบบใด เฮ็ดจั่งใด ที่สำคัญ อย่าลืมในการทำคลิป อย่าละเมิดกฎเกณฑ์ของยูทูบให้เกินสามครั้ง ถ้าสามครั้งยามใด ช่องเฮาสิปลิวแบบบ่มีโอกาสได้มาสมัครอีกเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดคลิปสร้างรายได้ เฮาก็ต้องไปศึกษากฎเกณฑ์ต่างๆ เพิ่นสิมีกูรูหลายๆ ท่านเข้ามาเฮ็ดคลิปสอน บ่ว่าสิเป็นอาจารย์เสกสรร เพิ่นก็สิเฮ็ดมานานแล้ว หลายปีแล้ว จะ 10 ปีแล้วมั้ง บ่ว่าสิเป็นอาจารย์เสกสรรหรือว่าน้องไนท์ ก็ติดตามหลายๆ ช่องค่ะพี่น้อง ก็ท้ายสุดนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับยูทูบมือใหม่ผ่านการสร้างรายได้ไวๆ เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ทำในสิ่งที่เราชอบ อย่าเครียด ทำไปเรื่อยๆ ในแบบตัวตนของเรา แล้วเราก็จะประสบผลสำเร็จ แล้วเราจะมีความสุขในการทำคลิปค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่ข้าวค่ะ พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าเขาเปิดเพลง <laughs> ย้านเข้าไปในลิขสิทธิ์ค่ะ